I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำนะครับผมทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเจอปัญหานี้นะครับเล่นเกมแล้ว lag ไม่ลื่นเน็ต ping กระตุกเวลาเล่นนะครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำนะครับที่จะสามารถลดอาการ lag เหล่านี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือแอป UU Game Booster นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมมือถือเป็นอย่างมากเช่น RoV หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากแอปพลิเคชันนี้สามารถลดอาการ lag หรือเครือข่ายไม่เสถียรและลดการ ping ตอนเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับผมมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยหมดปัญหาการเล่นเกมแล้วไม่ลื่นอีกต่อไปนะครับส่วนวิธีการใช้งานแอปนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยก็แค่โหลดแอปมานะครับกดเข้าแอปไปได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเจอเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับต้องการจะ boost เกมไหนก็กดเกมนั้นไปได้เลยสมมติไม่ต้องการจะ boost rov นะครับก็กดไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์ว่า rov นะครับผมก็กดไปที่อันแรกเลยไอนา of World ที เอช นะครับผมทางแอปเนี่ยก็จะทำการ boost เกมให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกดเข้าเกมเลยนะครับก็แค่รอทางแอปเขาจัดการให้นะครับผม เนี่ยมันก็จะเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอปเนี่ยก็จะทำการบูตทำการเปิดเกมให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าการบูตอย่างเงี้ยมันเร็วกว่าการที่เราไม่บูตนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมก็หลายปีมากๆแล้วนะครับผมมันก็จะเริ่มช้าแล้วนะครับแต่พอมีแอปนี้มาเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันลื่นสักแค่ไหนนะครับมันลื่นมากเลยนะครับเวลาที่เราบูตด้วยแอปนี้นะครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม RoV ด้วยแอป UU Game Booster นะครับผมเป็นแอปที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นไหลมากๆไม่มี ping ไม่มีกระตุกไม่มี lag เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้นะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยผมชอบมีปัญหากับเรื่อง ping เรื่องเน็ตมากๆนะครับเดี๋ยวส้มเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้ว่ามันจะเขียวไปตลอดทั้งเกมหรือเปล่านะครับผมเกมนี้ผมก็หยิบทูเลนมาเล่นนะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบทูเลนนะครับผม เพราะว่ามันใช้แบกแรงได้ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวของทูเลนนะครับจังหวะนี้ก็เคลียร์ creep เร็วนะครับเดินลงไปเติมเลนล่างหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่า ลาวิลเนี่ยมันค่อนข้างจะห้าวนิดนึงนะครับผมแต่เหมือนแก๊กจะไปดึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะไปกดดัน carry เขาแบบนี้นะครับผมโอเคก็ได้เลื่อนเข้ามานิดนึงนะครับผมเอลสูเนี่ยจะก็จะได้ยืนง่ายขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าขากลับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมแต่เหมือนแก๊กจะไต่ขอบนะผมเช็คตรงนี้ไม่เจอนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ผมโดดจึ๊บก็ไม่พ้นอยู่ดีเหรอโอเครอดครับแต่เหมือนว่าเซเนียลจะเข้าลึกเกินไปจังหวะนี้อ้อยกระโดดเข้าไปขวดนะครับเก็บ first blood มาอย่างสวยๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกือบโดนบอกคารีตายนะครับหิวเงินไปหน่อยนะครับผม เคลียร์กลางครับเราต้องการเวลสี่เร็วนะครับผมเล่นทูเลนนะถ้าเกิดเวลสี่ทันมังกรตัวแรกนะคือโอกาสชนะ fight ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า damage ของทูเลนเนี่ย มันพอที่จะทำให้ไหลในช่วงต้นเกมได้นะครับถ้าเกิดเราแบบจี้ตัวนั้นแบบให้ตายไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับมันก็จะสามารถไหลได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดเปลี่ยนเลยนะครับจะทำให้เกมเราเนี่ย นำขึ้นมาได้นะครับผมถ้าเกิดเราได้ไหลในช่วงแรกนะครับผมจังหวะนี้เล่นได้นะครับผมโอ้โหแต่เสียดายนะครับผมไม่มี ulti นะฮะการรีมี ulti นะครับเพราะว่าได้มา tag wave ล่างนะครับผมไม่มีอะเด โอเคน่าจะได้เท่านี้นะครับผมก็ถือว่าได้กดดันไปนะครับตอนนี้เรามี ulti แล้วนะครับผมเซเนียชาร์จเกาะอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่มีคนเข้ามาเราเลี้ยง stack ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมโอเคเก็บ stack ขึ้นมานะครับช็อตไปที่นาคอสนาคอสจ่าย ulti เข้ามานะครับผมโดดถอยแล้วโอเคไม่ต้อง ulti นะครับจังหวะนี้กระโดดเข้าไป ulti ส่งให้เพื่อนได้นะครับผมโอเคก็ได้เป็นสอง kill มานะครับสวยอยู่ จังหวะนี้ซิลเขาลงไปรับ wave กลางให้ผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเดินมารับ wave บนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมเดินไปกลางเนี่ย มันจะไม่เจอ wave แล้วไง <laughs> เออเท่ากับว่าผมเสียเงินไปแบบร้อยกว่าๆเลยนะครับผม ก็พยายามขึ้นมาเขาเรียกว่า trade wave กันนะครับอย่างเงี้ยซิลเนี่ยอาจจะเอา wave กลางผมต่อใช่ไหมผมก็เอา wave บนต่อเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการ trade wave แลก wave กันไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินกลับเลนนะครับเดินทำเกมต่อนะครับผมอุ้ยเวเลสกระโดดเข้ามานะครับผมผมก็แค่กระโดดออกนะครับทูเลนเป็นตัวที่เล่น solo rank เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะครับผมจังหวะนี้ Thunderbird ลาดได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับเพื่อนกระโดดเข้าไปชาร์จนะครับตรงนี้เพื่อนแตกพ่ายหมดหรือเปล่านะครับนาคอสจี้เข้ามาโอ้โหโอเคถอยก่อนนะครับผมโอเคเรายังตายแค่ offlane นะครับแต่ก็ไม่ควรจะตายนะเพื่อนเราแบบฝืนเล่นไปหน่อยนะครับผม จังหวะนี้เหมือนแก๊กจะแอบอยู่ทางขวานะครับผมไม่รู้จะรอดึงเลยโอ้โหเวเลสมันดุจริงนะครับมันโดดใส่ผมเลยอะคือเลยเส้นแม่น้ำไม่ได้นะมันดุนะครับผมโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเราเดินเติมล่างนะครับก็เดินกดดันได้นะครับกาลีจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับผมเซเนียลเราคือเราเจอเซเนียลแล้วนะครับเราหนีได้นะครับผมทำตัวอัพ ผมรอดหรือเปล่ารอดอยู่นะครับผมโอเคฮู้อาจจะเป็นเพราะว่าแอปพลิเคชัน UU Game Booster นะครับทำให้ผมพิ้วขนาดนี้นะครับผมนี่เป็นไงขายเก่งสุดๆนะครับผมช่วงนี้ก็สปอนเซอร์ที่เกี่ยวกับเกมเนี่ยคือสามารถเข้ามาได้เลยนะครับยินดีที่จะพิจารณาทุกคนเลยนะครับใครที่เอ็นดูช่องเรานะครับผมก็เข้ามาได้เลยนะครับผมนี่เป็นไงออกลูกอ้อนไปทีหนึ่งนะฮะ โอเคก็กลับมาสู่ในตัวเกมกันต่อนะครับเมื่อกี้นี้ก็เป็นช่วงขายของไปนะครับผมเดี๋ยวเราโฟกัสเกมกันต่อนะครับเดี๋ยวมันจะแพ้เอานะครับผมแวนการ์ดเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวของทูเลนนะเพราะว่าทูเลนเนี่ยเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะครับเป็น mage ที่ damage แรงมากๆสามารถเคแวนการ์ดได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็น mage ตัวอื่นอย่างเช่นอิกกี้เป็นต้นนะครับผมโคตรไม่ชอบแวนการ์ดเลยนะเพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับโยนบอลชุดเดียวเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับโยนไปห้าลูกเนี่ยคือยังไม่ตายเลยนะครับผมแต่ทูเลนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่า skill ของทูเลนเนี่ยมันแรงนะครับผมจังหวะนี้เราเคลียร์เสร็จเราเดินล่างเลยนะครับแล้วเราก็ได้ item ทำเกมอย่างอาโกนี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราติ๊กไปที่ลาวิวเลยนะครับผมเดินเข้าไปเลยครับอ่าแก๊กสั่งถอยนะครับแต่ไม่ถอยดิเพื่อนจังหวะนี้ผมมาโดดเหยียบครับแล้วตามด้วย skill หนึ่งและ ulti แล้วก็โดดเหยียบอีกนี้แล้วก็ช็อตจืดเรียบร้อยเก็บ kill ไปนะครับตรงนี้ก็ต่อเนื่องได้เลยนะครับผมคิดว่าเราทำป้อมล่างต่อได้นะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยให้อ้อยเขากันไปนะครับเดี๋ยวเราเล่นล่างต่อได้นะครับผมแก๊กเพื่อนเราต้องเล่นล่างเพื่อนเพราะว่าเขาไม่มี roam แล้วนะครับจังหวะนี้แก๊กรอแก๊กดึงครับ ฟึบไม่โดนใครนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมกระโดดเข้าไปกดดันหนึ่งทีนะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยตีป้อมนะครับแต่ว่า creep ตายหมดแล้วนะ ก็น่าเสียดายนะครับเขามีกาลีที่กันป้อมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม โอเคเราเดินกลับกลางก็ได้นะครับกลับไปเคลียร์เลนก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเกิด มันยังเล่นต่อไม่ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับผม เซเนียลกันกลางนะครับเซเนียลน่าน่าจะอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าล่างสองเนาะ อุ้ยกาลีตายด้วยนะครับผมไม่รู้ตายเพราะอะไรเหมือนกันนะครับไม่ได้ ดูเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ โอเคเราน่าจะได้ป้อมกลางหรือเปล่าเพราะว่าเขามาจากบนกันนะครับ อ๋อสวยอยู่นะครับผมตรงนี้ เฮ้ย อ๋อเวเลสเขาออกกันเวทเพราะว่า offlane เราเป็นซิลนะครับ นาคอสโดนจี้ โอ้โหมันกดแข็งว่าทุกคน น่าเสียดายจริงๆอดค่านะครับตรงนี้ไม่เป็นไรแต่เราได้แข่งนาคอสมาแล้วนะรอบหน้านาคอสก็จะไม่มีแข่งเอาไว้แบบ ล้อหลอกกันแล้วนะครับนี่โดดใส่ไปเซเนียกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนนะครับผมเราไม่ได้กลัวนะแท้งถึงอะเราใส่หมดนะครับเอลสูฟิกไปยิงนะครับผมไม่ตายนะฮะตรงนี้ โอเคได้ต่อเลือดเขานิดหนึ่งนะฮะ ulti ไม่มีนะครับไม่งั้นเนี่ยน่าจะมีหนึ่งศพเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ เคลียร์ red ไปเลยนะครับทำโทษไปเลยนะครับผมเพราะว่า เราฆ่าเขาไม่ได้เนาะก็ตัด red ก็ได้นะครับผมก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่านาคอสเขาเติมเลือดนะครับก็ผมก็เลยแบบกล้าขโมย red เขานะครับถ้าเกิดนาคอสไม่เติมเลือดเนี่ยอย่าไปหาขโมยนะมีโอกาสตายได้เหมือนกันนะครับดูเกมดีๆนะครับผม แก๊กดูดครับโอ้ฟิกดูดด้วยแต่ผมเข้าไม่ได้ว่ะกาลีมันติโซนนี่ตรงเนี้ย ผมเล่นยากอยู่เล่นยากอยู่เพื่อนถอยก่อนถอยก่อน น่าจะต้องถอยแล้วล่ะ รับ wave กลางครับโอ้โหกาลีเพิ่งมาเพื่อนโอ้โหนาคอสจี้ผมด้วยนี่มันเอาเยอะเกินต้องกลับอีกแล้วหรือ โดนไปหนึ่งนัดนะกาลี จังหวะนี้โอ้มันยิงอีกละ โอ้จาน ยิงแรงไปปะเอาแต่เวเลสเข้ามาอย่างนี้ นาคอสก็เข้าแล้วผมยิงนาคอสโป้งเรียบร้อยเก็บคิวหนึ่งคิวไป ตามครับเอ้ยเอ้ยติดติดติดคือแต่ไม่เป็นไรเข้าไปจี้แล้วก็เข้าไปยิงเซเนียลอีกหนึ่งคิวจังหวะนี้รอตีกลับมาแล้วก็จี้ไปที่ carry เขานะครับแต่เวเลสปั่นผมว่าโอ้โหเสียดายจริงๆ กาลีมันยิงกระติมาแล้วทุกคน คืออ่าสวยดิครับยิงเก่งนักเหรอโดนแก๊กผมดึงไปดิใช้ได้เลยเพื่อนจังหวะนี้ เออน่ารำคาญจริงนะตัวกาลีเนี่ยถ้าเกิดเข้าไม่ถึงตัวเนี่ย แล้วถ้ามันได้ยิงโซนอย่างนี้คือน่ารำคาญมากแต่ตรงนี้ลาวิวไม่น่ารอดนะครับผมโอ้โหโดนผมเอลสูเข้าไปโคตรแรงนะ อุ้ย creep ล่างโคตรเยอะโอ้โหรวยเฟอร์จังหวะนี้โอ้โห รวยจัดจัดกองนี้กี่ร้อยเดียวประมาณห้าร้อยได้เลยป่ะห้าร้อยหกร้อยได้เลยมั้ง เพื่อนเราเหมือนว่าจะไปตี dark กันนะครับผม เดี๋ยวผมดักฆ่าคนแถวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า damage เราเนี่ยมันพอที่จะฆ่าคนแล้วนะครับ แบบเลือดเต็มๆก็ตายนะครับแต่เวเลสนี่ไม่ชัวร์นะเพราะว่าเขามีทอย ไม่น่าไหวครับตัวของเวเลสนะครับผมอย่าเสี่ยงกันดีกว่าเผื่อนาคอสมาซ้อนด้วยไงเพราะว่าผมเห็นนาคอสแวบๆด้วยนะครับ แต่จริงๆนาคอสเดินขึ้นบนนะแต่ว่าเราก็ระวังตัวไว้นะครับผม อย่าเล่นพลาดดีกว่านะครับเพราะว่า ตายมาไม่คุ้มนะครับผมเอ้ย ฮันแน่ ฮันแน่ แอบยิงเหรอจ๊ะ ปิ้วเรียบร้อยหนึ่งคิว นาคอสไปต่อและเซเนียลชึบเอ้ากระโดดไม่ข้ามกระโดดติดนะครับไม่เป็นไรครับผมตามจี้ไปครับเซเนียลคนเดียว อย่าไปหยองเอาเหยียบมาแล้วยังไงอะเหยียบมาแล้วไงล่ะแล้วชาร์จแล้วยิงและกดแข็งเฮ้ยลาวิวลาวิวเจ็บนะเจ็บเจ็บนะเพื่อนเจ็บนะเพื่อนเรียบร้อยเก็บไปหมดทีมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่ายังเหลือเวเลสนะครับผมเงาเงาอยู่ข้างล่างนะครับไม่มาออกับทีมนะครับก็ต้องโดนไปนะเพื่อน น่าจะได้ป้อมบนต่อเนื่องเลยนะครับ เรามี Thunderclap อยู่นะครับเราใช้ Thunderclap แบบกดดันได้นะถ้าเกิดมีคนประกันนะครับผม สวยเพื่อนดึงมาง่ายแต่แจ่ม skill ไปดูดิเก็บคือเก็บ vanguard โคตรง่ายนะสำหรับตัวของทูเลนอุ้ย อ๋อ การเวทผมเด้งเลยไม่ใช่ดิ ไอเกาะไอดูดเลือดอะผมเด้งเลย อุ้ยอุ้ยเขามาว่ะ เฮ้ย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  โอ้โหใจเย็นเพื่อนดุเกินกลับแล้วแหละพอพอแล้วพอแล้วอุ้ยมีคนโดน อ่ะยิงให้เพื่อนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วนะ ถอยครับ warp ครับผมมีแต่ warp คู่ด้วย มันมาแล้วว่ะ ผมว่าเวเลสมันเหยียบแน่เลยว่ะมันเห็นนะมันเห็นนะ อุ้ย <laughs> อ้อยไปนะครับผมส่วนผมรอด คือผมว่าแล้วมันต้องเหยียบอ่ะคือมันเหยียบทีเดียวตายไง เดี๋ยวเติมเลือดก่อนทุกคน รูปเกมไม่ค่อยดีละตอนแรกเหมือนจะเกมดีนะครับเกมแบบพลิกกันไปแบบพลิกกันแบบพลิกกันมาอยู่นะครับผมโอ้โหเอลสุโดนกาลีแบบไล่ที่นะครับ นาคอสอยู่บนนะ เราแค่การ creep กลางให้ได้นะครับ creep กลางตัวอะไรอ่ะเฮ้ย นายไม่ดึง creep มาแล้วก็ฆ่าแต่ไม่เป็นไร skill หนึ่งเอาก็ได้ถ้าเกิดดึง creep มาเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันตีป้อมเรานะครับผมอันนี้ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน อืมอยากได้ blue จังโอ้เอาไปแล้วนะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับผม เขาจะสู้ไหมเขาจะเอา creep ตรงนี้ไหมเขาไม่เอานะครับโอเคเก็บ stack มา ตอนนี้มีมี stack นะครับเล่นทูเลนเนี่ยพยายามเก็บ stack เสมอพยายามมี stack วิ่งหาคนอยู่เสมอนะครับผมเวลาที่เราเจอคนเนี่ย damage มันจะได้พอนะครับผม ก็เก็บ stack กับ creep ป่า creep lane ได้หมดเลยนะครับอุ้ย เหมือนจะไม่รอดนะครับสำหรับตัวอ้อยอุ้ยแต่อ้อยรอดเฉย แก๊กดูดสวยว่ะแต่ damage ไม่มีอะดิ จ่าย skill ไป โอ้โหใจเย็นกาลีเพื่อน ซิลเดินมานะครับผมตรงนี้ไอ้ตัวซูมไปนะโดนไม่โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เคลียร์ wave ล่างก่อนแล้วกันตรงนี้ เหมือนจะมีนาคอสด้วยนะครับอุ้ยมีลาวิวแวบๆอยู่ในป่าเรานะครับผม มันโถมมาทีเดียวใช่แล้วเพื่อนมันเอาสุดอยู่แล้วไอ้พวกนี้ อ้อยเข้าไปโชว์นะครับเข้าไปดูนะครับผมไปเปิด map เฉยๆนะอุ้ย เอลสูโดนจี้ ปั้งอุ้ยแต่ซิลเข้าไปแล้วเหมือนซิลจะลำสวยอยู่ ทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันโอ้แล้วผมโดนเหยียบด้วยไม่น่ารอดทุกคนฟิกมา โอ้โหเวเลส อ๋อตายก็ได้ อุ้ยดึงสวย แล้วดูดด้วยดิ ตายไหมไม่ตายจริงดิ ตายเหอะโอ้โหไม่ตาย ยังมีกงมีเกาะอีกนะไอ้หนุ่ม อ้อยหาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมดันบนแล้วกัน เราไม่ค่อยมีคนทำ wave เลยทุกคน ซิลมันทำ wave ไม่มันทำ wave เก่งนะแต่ว่า มันต้องอย่าสู้อ่ะเพราะว่ามันมันสู้เวเลสไม่ได้นะ ไม่แก๊กดูสวยมากเลยทุกคน อุ้ยผมน่าจะมาได้นะผมน่าจะมาได้นะโป๊ะหนึ่งคิวแตกหนึ่ง แตกสอง ไปครับต่อเลย ต่อเลย ฟีดตุ้มแตกสาม แตกสี่แตกห้าซ้อมซ้อมครับซ้อม <laughs> ซ้อม mega kill <laughs> มันมันหมดแล้วเด็คือคือเวเลสไม่รู้ไปโดนใครนะครับ ส่วนลาวิลนี่ หนีไม่ได้นะครับเมื่อกี้นี้ เราไปตามจับตัวให้แวนการ์ดมันกลับมาก่อนตอนนี้ กลับมานี่เพื่อนเออจะไปไหนอะ จะไปไหนล่ะโอเคกลับมาก่อนคุยกันดีๆ item ผม full แล้วนะครับผมตอนนี้เขาเรียกว่า full item แล้วนะพร้อมที่จะปะทะแบบเต็มพิกัด เราต้องค่อยๆนวดเข้าไป ค่อยๆนวดเข้าไปนะครับผม ถอยเลยรอ dark โอเคเหมือนว่าเพื่อนจะต้องการ dark นะครับ ผมเก็บ passive ก่อนนะครับเผื่อมีคนเข้ามานะครับผมจะได้แบบช็อตช่วยเพื่อนไปนะแต่ มาเอา dark แต่ ยังไงวะเนี่ย ไม่มีคนแทงอะเด็ โอ้โหไม่ได้อุ๊บชึบ เกือบโดนละ โอ้ต้องถอยยาวต้องถอยยาวทุกคนต้องถอยยาว เซเนียมันเอาเอ้ยดึงโดนเด็ดึงโดนก็สวยเด็จังหวะนี้ก็สวนนี่ครับผมรออะไร โป้งเรียบร้อยหนึ่งคิวอ่าผมไหลเนี่ยผมไหลเนี่ยผมไหลเนี่ย อุ๊ย กดแข็งไม่ได้ด้วย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนเวเลจี้อีกแล้ว โอเคแต่เพื่อนสวยอยู่จังหวะนี้อ่าฮะคีปเป็นเดียนตีป้อมกลางนะครับผม เพื่อนเข้าดักเลยเพื่อนจังหวะนี้ช่วงชุลมุนวุ่นวาย อ้อยมาแล้วครับผม ตีตีแก๊กไปโซนดิเพื่อนนายไม่ใช่ตัวตี dark โอเคซิวออกไปโซนแล้วครับ ยังไงครับตีกันอยู่เพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันตีโอเคสวยครับผมเยี่ยม คลิปอุ๊ย อ่ามีคนไม่รอดเหรอทุกคน โอ้โห กระสุนลาวิวแล้วจะไปรอดอะไรแต่ตรงเนี้ย ไม่รอดเหรอทุกคนปล่อยปล่อยเมาส์ไป อ่าปล่อยจอยไปเลยครับผม <laughs> คือผมคือคนซวยนะ <laughs> คือจริงๆก็ถ้ามันยิงโดนแก๊กก็คือจบละผมรอดแต่แบบ ทำไมต้องเป็นผมวะเออผมต้องเป็นผู้ถูกเลือกตัวดูดกระสุนอุ้ยเอลสุโป๊ะโป๊ะโอเคฟิกออกมานะครับผมเวเลสมันกดดันดีว่ะทุกคน อ้อยยังไงครับตรงนี้ หรือคือถ้าเขาดันคีปกลางมาได้นี่ก็มีโอกาสจบได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า dark ไปแล้วทุกคนตึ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 น โผหนึ่งทีอุ้ยตรงนี้เพื่อนบวกไหวดิอ้อยค่านาคอสและ dark ตรงนี้โผอีกหนึ่งที และง้าง โปอีกหนึ่งทีเอาเซเนียลไปดิไปเลยอุ้ยเซเนียลมันโอ้โหมันมีคนตายก่อนเซเนียลจะลง เอาแล้วตรงนู้นเพื่อนเราก็ได้หมดเลยนะครับฝั่งนู้นตายสามนะครับ และ dark กำลังทำงานอยู่นะแบบสู้ชีวิตแต่ก็สู้ได้เท่านี้นะเพื่อน โอเค ไปครับผมรีบจบเกมไปดีกว่าจังหวะนี้ มันไม่มีโอกาสแบบนี้มาบ่อยๆแล้วฝั่งนู้นเหลือแค่สองคนนะครับผม ไปเพื่อนจบล่างโอ้โหสวยได้ป้อมล่างมาแล้วนะครับ แวนการ์ดวิ่งเข้ากลางแวนการ์ดวิ่งเข้าล่าง creep บนมานะครับผมเอลสูกำลังทำ creep มาอยู่นะครับ เอาวะเอาวะเอาวะนาเขากำลังจะเกิดนะครับผมอีกแปดวินะ ห้าวินะครับผมผมเก็บอ่าผมเก็บ stack ก่อนเข้า fight นะครับตรงนี้ เพื่อนเข้าไปชาร์จแล้วนะครับ เซเนียลโดนกระแทกเข้าไปนะครับและก็โดนลุมยำตรงนี้เซเนียลไม่น่าจะรอดโอเคสวย เอลสุพังป้อมบนมาแล้วนะครับและก็น่าจะจบบ้านแบบฟินฟินแบบมีรอยยิ้มนะครับผมโอเคก็ จี จี ไปนะฮะเกมนี้เนี่ยเห็นไหมทุกคนพอเราใช้แอป UU Game Booster เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะไม่กระตุกมันจะไม่มี ping เลยเนี่ยผมเล่นมาตลอดทั้งเกมเนี่ยคือเน็ตเขียวทั้งเกมเลยนะครับคือมันดีมากๆเลยนะครับผมก็ได้เป็น เอ็ม วี พี มาด้วยนะครับ triple kill ไปรอบนึงเดี๋ยวเรามาดู damage ทำไปทั้งหมด ส มสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะว่าผมเล่นเนี่ยมันค่อนข้างลื่นเลยนะครับขนาดเครื่องร้อนนะครับมันก็ยังลื่นอยู่นะครับผมแอปเขาดีจริงนะอันนี้คือไม่ได้อวยไม่ได้เลยนะผมผมลองใช้จริงแล้วนะครับแล้วมันดีจริงนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ดูนะครับผมและแอปพลิเคชันเนี่ยคือฟรีไม่เสียเงินด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมก็โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับผมก็ลองไปโหลดได้นะครับหรือว่าดูลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ลองไปโหลดมาใช้ดูได้นะครับผมแล้วทุกคนเนี่ยจะหมดปัญหาการหัวร้อนไปได้เลยนะครับเล่นเกมแล้วมันกระตุกมันไม่ลื่นเนี่ยคือใช้แอปนี้คือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผมเล่นเล่นอยู่ระวังหงายหลังนะครับเพราะว่ามันลื่นเกินไปนะครับผมโอเคใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้สักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ